เอาละ โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมเป็นใครผมชื่อไอซ์นะวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft
ครับลูกไดโนเสาร์
เย้
นะครับ
และ EP นี้ก็จะเป็น EP สุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับนะ
เนื่องจากมอดตัวนี้มันมีไดโนเสาร์แค่นิดเดียว
เนื่องจากว่าเราเหลือแค่ตัวเดียวที่เราต้องจับนั่นเอง ใช่ เราก็ต้องตามหาด้วยซึ่งเป็นตัวตามหาที่ค่อนข้างยากพอสมควร แล้วทำไมพี่
เนื่องจากมันต้องไปหาทะเลน้ำเย็น
ดำ
แล้วเราก็ดูไม่ค่อยจะเป็นเรื่องทะเล
ใช่รู้ไหมเขาจะเป็น
อย่าพูดว่าไม่ค่อยเลย
แต่นี่คือ
ไม่
ไป
ดูไม่เป็นเลยดีกว่า
อะไร เนี่ย อันนี้ผมใส่ shader ระดับ ultra นะครับนะมันก็เลยไม่กลายเป็นสี่เหลี่ยมละนะ เออ
จริงๆทุกคนจริงๆพี่ไอซ์
มันกลายเป็นเมฆ
เล่นนานมากเลยนะ
อะ ยังไงอะ
จริงๆพี่ไอซ์อ่ะ อัดคลิปอ่ะนานมากเป็นชั่วโมงเลยแต่พวกเราตัดให้คุณผู้ชมดูแค่กระติ๊ด
เออมันเรื่องปกติเขารู้กันอยู่แล้ว
อ้าวเหรอ
ใช่ อ๋อส่วนเรื่องสอนลง add-on ของไอ้ไดโนเสาร์อันนี้นะครับนะผมก็ทำการสอนลงไปแล้วนะครับนะ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ในเฟรลี่ก็ได้เพราะว่าผมก็ลงในเฟรลี่เหมือนกัน กับตัวเกมนะตัวเกมของอันนี้ที่สามารถลง texture ได้
พี่ไอซ์โดดลงมาเลย
นั่นเอง ที่เจอลาด้วยฮะ
โดดลงมาเลย
น้องอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด้านล่างแล้ว
ด้านล่างตรงไหนวะ ตะวันหน้าเหรอ มันก็ตะวันหน้าอยู่แล้วนี่หว่า
ทีพีมาก็ได้ ทีพีมาก็ได้
พีมาก็ได้เอาเนี่ย ที่เจอไอ้หนอนด้วย
เจ๊
หนอนตัวกินมดอ่ะ <laughs> ตัวกินมดที่อยู่ตะวันหน้าน่ะ
ไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็นอะไรที่น้องคิดว่าเหม็น
โอ้ยฝนตกด้วย
ไป กว่าจะขึ้นได้
เนี่ยแหละ เวลาแบบนี้กำลังจะดี
เวลาแบบนี้มันจะเป็นลางไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็เรายังไม่ตกปลาเลย
เออเหมือนน้ำเย็นจริง
<laughs> ใช่เหมือนน้ำเด่นจริง แล้วปลาก็ไม่กินเบ็ดกินละ ฝนตกมันก็ต้องน้ำเย็นดิ
ที่
ฝนตกมันก็ต้องน้ำเย็นดิหรือไม่จริง
กด F3 แล้วทำไม มันไม่ขึ้นบอกไอ้นี่วะ มันไม่ใช่ในคอมแต่ว่า
อ่าไม่ใช่ในคอม
น้ำเย็นมันดูยังไงครับ
อะไรเนี่ยรองเท้าหนังเอามาทำไมเนี่ย
ต่อให้มันกว้างๆนะเพราะไอ้ตัวนี้มันตีกว้าง
ซอมบี้ก็ตีกว้างเหมือนกัน <laughs>
ซอมบี้เขาจ้องจะเล่นคุณ ซอมบี้จ้องจะเล่นจริงด้วย มันเล่นผมแล้ว เออเล่นอีกแล้ว
ไปตีก่อนก็ได้เอา เริ่มมีตัวใหม่แล้วมัน ต่างจากน้ำปกติยังไงวะ
สีนี้สีใต้น้ำมันอ่ะ
ต้องดูที่สีใต้น้ำ
ใช่
แทน ทำให้ใช้คำสั่งดูพิกัดนี้เรียบร้อยนะ แล้วเราก็รอต่อไปอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะเกิดนานไหม
วิธีดูว่ามันจะเกิดนานไหมง่ายมาก
ลงไปดูใต้น้ำ
ใช่รอมันสวบเรา ไวยัง
อันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
กำลังไป มันกัดน้องไหม
กัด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 
โอ้โหตัวใหญ่ด้วย มันตามพี่ไหม
ไม่รู้ผมไม่เห็น
อ๋อมันตามพี่อยู่ตามพี่อยู่
สาว อันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่
ตีโคตรเจ็บ อ๋อ น้องมีลูกธนูไหม
ไม่มี
ไปไหนมึงจะไปไหน ยิงโดนดอกหนึ่งอยู่ เรียบร้อย
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
แม่
เสียดายไม่เจอลูก
ไม่หรอก ถ้าตัวนี้อยู่แสดงว่าลูกมันเกิดแล้ว แสดงว่ามันต้องอยู่อีกตัวหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยมันมี
นะ
มันมีตัวหนึ่ง
เอาตัวใหญ่ไม่ใช่เหรอ
ตัวใหญ่ดิ มาดิมี3ดอกอะมา
เออทำไมไม่ใช้ลูกไอ้ธนูของพี่ไปก่อน
มาดิ
พลังยิงสี่เลยนะ
โอ้โอ้โอ้ขอโทษครับ
ไม่ใช่มีตัวเดียวนั่นมีสองตัวเลยอยู่ใกล้กันเลย มันเริ่มเกิดมัน
ผมเห็นแล้ว มันเริ่มเกิดเรื่อยๆแล้วแปลว่ามันต้องมีลูกแถวนี้ดิ ไม่ใช่มันจับตัวใหญ่ได้อะ
จับไม่ได้จับไม่ได้ มีแต่ผสมพันธุ์ได้อย่างเดียว
ให้อาหารได้ไหม
ใช่
ให้ได้
ให้ได้แต่ว่ามันได้แค่ให้กิน
มันเค็มได้ไหมอะ
เทไม่ได้ มันขึ้นแค่ให้กินเฉย
อ๋อ มันเล็งผมอยู่
ๆใช่พี่ก็ตีมันอยู่
เอานี้ไปใช้เอาดาบเพชรไปใช้เอนชาเออไม่ต้องละ
เจ็บเลย อีกตัวหนึ่งอยู่โน่น เอาไปไหนวะ
อย่าไป อย่าไปยุ่งกับมันเลยตัวนึง
เอออีกตัวหนึ่งอยู่โน่น
แล้ว
ใช่อันนั่นแหละตัวสีขาว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เร็ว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 ขึ้นขึ้นเออสวย เอา
ไหนมันอยู่ไหนนะมันไปไหนนะ
ใส่น้ำเอ้าเร็วเร็วอย่าขึ้นมา
โอ้ย
เอา เดี๋ยว อันน้องอย่าลงไปที่ไร มันกดยาก เดี๋ยวเหมือนจะไม่ มันกินปลาอยู่นะแต่ว่ามันไม่ขึ้นเทปให้อะ หรือว่าคนละแบบอะน้องมีเนื้อหมูไหมเนื้อวัวก็ได้
มี เนื้อบัว
มันเล่นน้องอยู่ตอนนี้
โอ้ยมึงมาเล่นกูทำหาอะไร เอาพี่ลองเคมันดิ
เอา พี่ไม่มีเนื้อแล้ว
แป๊บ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  กินน้ำยาเพิ่มเลือดกัน
น้ำยาเพิ่มเลือดขวดสีฟ้า ขึ้นเทปไหม อีอะไรที่
ไม่
ไม่มีว่ะ เดี๋ยว มันเทมยังไงของมันวะ อย่าบอกไม่กินอันนี้นะ น้องลองหาวิธีไอ้ จับดูดิเผื่อมี หรือไม่มีวะ
ผมว่าไม่มีเพราะว่า ตอนนี้ผมไปเล่น มัน ตอนนี้ผมไปดู YouTube มันก็ไอ้นี่อยู่
มันก็อะไรอ่ะ
มันก็แบบ บอกไม่ถูกว่ะ มันก็ปกติเขาจะแบบ สอนทำให้เชื่องใช่ไหมว่าใช้อะไรเชื่องทำให้เชื่อง
แต่
แต่อันนี้เขาไม่บอก
ไม่บอกเลยเหรอ น้องระวังปลาหัวหินอยู่ใต้น้ำเนี่ย
ใช่
มันอยู่แถวเราเลย
ฮะ
ระวังปลาหัวหินอยู่ใต้น้ำด้วยมันอยู่แถวเราเลย ใกล้จะมาแล้วเนี่ย โอเคกลับมาละ สรุปแล้วก็คือ เทมไม่ได้ แม่งงอยู่ตั้งนาน
ให้อาหารได้แต่ว่าเคไม่ได้แล้วเราตามหา
ก็ตามหาขังมันไว้เฉยๆนี่แหละ
ทางมันเถอะ ไหนๆผมก็ทำที่ขังละโอ้ย
ในอนาคตมันน่าจะเทมได้อยู่
ผมควรหาเปลือกหอยนะ
ไม่หรอ
ผมยาหมด
น้ำยาหมด
โคตรลำบากเลยน้ำยาหมดเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยลากตัวใหญ่เข้ามาอีกตัวหนึ่ง
ต้องละ พี่ว่าตัวเดียวก็พอละ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่องMogi kungด้วยครับ เจอกันใหม่ซีซั่นหน้า สวัสดีครับ ไป
Till the day I die.